ขั้นตอนการสร้างระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ รวบรวมรายชื่อนักเรียนทั้งหมด และชื่อครูที่ปรึกษาของแต่ละห้องสำหรับการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการทำแบบฟอร์มระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google หากเข้าระบบไม่ได้ ให้ทำการลงทะเบียนสมัครบัญชี Google ก่อน คลิกที่แอป Google แล้วเลือก Google Sheet เมื่อเข้ามาหน้า Google Sheet แล้ว ให้ทำการเลือกแบบฟอร์มสำเร็จ การเข้าชั้นเรียน ในหัวข้อการเริ่มสเปรดชีตใหม่ ปรากฏหน้า Google Sheet รูปแบบฟอร์ม การเข้าชั้นเรียน ให้ทำการปรับเป็นรูปแบบฟอร์ม ระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ ตามที่ได้ออกแบบหรือกำหนดไว้ ทำการปรับแต่งหน้าแบบฟอร์ม ระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ โดยการกำหนดแบบฟอร์มดังต่อไปนี้ เปลี่ยนชื่อ Google Sheet จากการเข้าชั้นเรียน เป็นระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ ตั้งชื่อที่แถบชีตด้านล่างเป็นระดับชั้น ปรับรายละเอียดส่วนอื่น ๆ ดังนี้ เพิ่มจำนวนคอลัมน์ และแถวตามที่กำหนดไว้ และปรับความกว้างของแต่ละช่อง ให้ดูเหมาะสมกับข้อมูลที่จะกรอกลงไปในแบบฟอร์ม และใส่ข้อมูลตามที่ต้องการกำหนด คือ แถบฝั่งซ้ายมือ ข้อมูลที่ใส่ลงไปในแบบฟอร์ม ประกอบด้วย ระดับชั้นเรียน ครูที่ปรึกษา วันเดือนปีของการศึกษา ภาคเรียน รายชื่อนักเรียนทั้งหมด มีลำดับที่ ชื่อสกุลนักเรียน ถัดลงมาคือช่องแสดงค่า มาขาดสาย ประจำวัน และแสดงผลรวมจำนวนนักเรียนเข้าโฮมรูมประจำวัน ส่วนกลาง แถวบนสุดจะมีค่าความหมาย คีย์การเข้าชั้นเรียน ที่แสดงอัตโนมัติด้านบน ที่เกิดจากการกำหนดค่าของสิ่งที่ต้องการให้คำนวณ ในที่นี้กำหนดค่าที่มีการคำนวณ ได้แก่ ค่าของการ มา ขาด สาย สามารถเข้าไปที่ตั้งค่า ได้ที่การกำหนดเดือน รองลงมาคือ วันที่ สามารถคลิกกำหนดได้ที่แบบฟอร์มกำหนดมาให้ และวันที่จะเปลี่ยนตามตัวเลขวันที่โดยอัตโนมัติ ส่วนขวามือจะมีการกำหนดช่องการมา ขาด สาย และหมายเหตุ เป็นการแสดงค่าจำนวนการมา ขาด สาย และหมายเหตุของนักเรียนแต่ละคน ตั้งค่ากำหนดสูตร การคำนวณ เพื่อประมวลผล การมา ขาด สายของช่องนักเรียน สูตรที่กำหนดให้เป็นสูตรที่ได้มาจากแบบฟอร์มการเข้าชั้นเรียน เราสามารถปรับให้ตรงกับข้อมูลที่เราคำนวณได้ดังนี้ การกำหนดสูตรคำนวณจำนวนนักเรียน การมา ขาด สาย ของนักเรียนรายบุคคล โดยใช้สูตรดังนี้ ใช้ตามแบบฟอร์มที่แอปพลิเคชัน Google Sheet ได้กำหนดมาให้ สูตรจะใช้ตามแบบฟอร์มที่แอปพลิเคชัน Google Sheet ได้กำหนดมาให้ การคำนวณค่า ให้กำหนดโดยดูคอลัมน์ของวันที่ที่จะนำมาใช้คำนวณ ในช่องหมายเหตุ สามารถกรอกข้อมูล นอกเหนือจากการมาขาดสาย เช่น สถานการณ์ช่วงโควิด อาจจะมีนักเรียนกักตัว เป็นต้น การกำหนดสูตรคำนวณจำนวนนักเรียน การมาขาดสาย และรวมจำนวนนักเรียนที่เข้าโฮมรูมประจำวัน โดยใช้สูตรดังนี้ การกำหนดสูตรคำนวณจำนวนนักเรียน การมาขาดสาย และรวมจำนวนนักเรียนที่เข้าโฮมรูมประจำวัน โดยใช้สูตรตามแบบฟอร์มที่แอปพลิเคชัน Google Sheet ได้กำหนดมาให้การคำนวณค่าให้กำหนดโดยดูตามแถวของจำนวนนักเรียน แต่ละห้องที่จะนำมาใช้คำนวณ และการรวมจำนวนนักเรียนที่เข้าโฮมรูมประจำวัน ใช้สูตร sum โดยการรวมค่าของมาขาดสาย เมื่อกำหนดแบบฟอร์มระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการแชร์ลิงก์ให้กับผู้ใช้ ครูที่ปรึกษาทุกห้องเรียน โดยกำหนดการเข้าถึงลิงก์เป็นทุกคนที่มีลิงก์และเปลี่ยนเป็น Editor ด้านขวามือ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าไปทำการกรอกข้อมูลได้ จากนั้นคัดลอกลิงก์ส่งไปให้ผู้ใช้ ผู้ใช้โหลดแอปพลิเคชัน Google Sheet ติดตั้งในมือถือให้เรียบร้อยก่อน ผู้ใช้กดเข้าลิงก์ระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ เข้าไปยังแอป Google Sheet จะปรากฏหน้าระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ ก่อนเข้าแก้ไขกรอกข้อมูลลงแบบฟอร์มระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ ในโทรศัพท์มือถือ ให้ทำการกดเลือกการใช้แอปก่อน ผู้ใช้ทำการกรอกข้อมูลนักเรียน โดยการกรอกตัวย่อมาเท่ากับมอม้า ขาด เท่ากับขอไข่ สายเท่ากับสอเสือ และช่องหมายเหตุให้ครบ หลังจากกรอกข้อมูลครบแล้วในประจำเดือน สามารถทำการดึงข้อมูล โดยการดาวน์โหลดข้อมูลออกมาจาก Google Sheet ออกมาเป็นไฟล์ในรูปแบบของ Microsoft Excel เพื่อนำข้อมูลสรุปที่ได้ รายงานผู้บริหารต่อไป